อัปเดตดอกเบี้ยบ้านของกรุงไทยค่ะ ตอนนี้เฉลี่ย สาม ปีนะคะ ในไตรมาสนี้นะคะ ไตรมาสนี้หมายความว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เฉลี่ย สาม ปีนะคะ อยู่ที่ สามจุดหก นะคะ ตรงขีดเส้นสีแดงนะคะ ถือว่าแพงถูกไหมพี่ อืม ยังอยู่ในเรทดอกเบี้ยปกตินะเวลานี้นะคะ ที่จริงอะค่ะ ดอกเบี้ยของกรุงไทยในไตรมาสก่อนนะคะ สูงกว่านี้นะคะ เฉลี่ย สาม ปีอะ สามจุดเจ็ด แต่ว่าณเวลานี้เนี่ย ไตรมาสที่สองเนี่ย สามจุดหก ถือว่าลดลงมาแล้วอะ ถ้าทำประกันนะคะ เดือนที่หนึ่งถึงเจ็ด ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าแปด เดือนที่ แปดถึงสิบสอง สามจุดห้าแปด นะคะ ปีที่สอง ปีที่สาม ก็ค่อนข้างเยอะ <laughs> นะคะ ก็คือ สี่จุดสอง อย่างไรก็ตามเฉลี่ย สาม ปีมันอยู่ที่ สามจุดหก ค่ะ จะผ่อนเดือนละเท่าไหร่ล่ะ น้องดูตารางด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีประมาณการไว้นะ สมมุติว่าวงเงินของน้องอยู่ที่ สอง ล้านนะคะ น้องกู้ประมาณเท่าไหร่ดี สี่สิบ ปีแล้วกันค่ะ สี่สิบ ปีนะคะ ถ้าน้องอาผ่อน สอง ล้านใช่ไหมคะ น้องก็จะผ่อนเฉลี่ย สาม ปีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ค่ะ ยกตัวอย่างยอดผ่อนของไตรมาสที่แล้วนะคะ ซึ่งมันแพงกว่านะคะ สมมุตินะคะว่าเราอะกู้เงินอยู่ที่ สองล้านห้า ยอดผ่อนชำระทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า เดือน ประมาณ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ เดือนที่หนึ่งถึงเจ็ด แปดพันหนึ่ง นะคะ เดือนที่แปดถึงสิบสอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีที่สองถึงสาม หมื่นสองพัน นะคะ ใครอยากจะยื่นกรุงไทยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร เป็นพนักงานประจำทั้งเอกชนรัฐบาลรัฐวิสาหกิจได้หมดเลยนะคะ สามารถที่จะ walk in ไปที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ แล้วก็นำเอกสารไปยื่นให้กับสินเชื่อนะคะ พี่แล้วก็ถ้าเป็นกิจการส่วนตัวได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่าน้องต้องจดทะเบียนพาณิชย์นะคะ